สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับวันนี้ไปเล่นกันต่อนะครับกับ Robbery Bob นะครับเรา Man of Steel นะครับ Today นะครับ chapter 3 แล้วนะเอ้ย episode 3 นะครับ sorry นะ sorry นะครับขอโทษด้วยนะครับ นี้เราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะขโมยอะไรนะครับวันนี้นะครับ This place store goods goods นะครับคำนี้นะแปลว่า สินค้านะเอ้ย ยังอ่านไม่จบเลย เฮ้ย That's what I'm waiting for, friend. กริบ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 ไป แบตเตอรี่ Let's go. โอเค checkpoint หรือยัง Oh, the key is here. Let's try to get the Yes, painting of banana eating monkey นะครับก็คือกล้วยกินลิงนั่นเองครับ with a knife and fork นะครับ กล้วยกินลิง ด้วย knife and fork นะครับก็คือมีดกับส้อมนั่นเองนะครับ It's a art ตรงไหนวะ ทำไงดีวะ ฟูนินจาno โอ้โห นินจาใช้ไม่ได้การเว้ยมันต้องหลบบางตอนเท่านั้นนะครับ try again นะครับ มันเห็นเราเข้าไปนะ รีบเลยเรา Faster come faster come The cop นะครับตำรวจสองคนเลยเฝ้าของ มันเป็นยามเป็นตำรวจวะ ไอ้พวกนี้นะครับ Try นะครับ as fast as I can นะครับ เราต้องเอาของนี้ก่อนนะครับเรา This one first นะครับ แล้วค่อยไปเอากุญแจนะ โอเค <sighs> This is killing me, man. โอเค โอเค this is perfect นะครับ Yes ตำรวจหาไม่เจอเวลาก็ได้เงินก็ถึงครับ ยูฮู Let's go to the next one นะครับ ไปอันต่อไปกันนะครับ Bob best friend นะครับ เพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ ดู play lottery นะครับ Bob เล่นหวยหรือเปล่านะครับ พูดง่ายๆ มี ไม่นะครับ I'm not very lucky นะครับ โชคไม่ค่อยดีนะครับ มันเป็นเพราะ This because you are going about it the wrong way. I have found the easiest way to win นะครับ มันบอกว่าเพราะว่าแกก็ไปผิดทางนะครับ มันบอกว่ามันหาวิธีที่ง่ายสุดเจอนะครับ มันบอกว่า wait until someone else wins then snatch the ticket นะครับ ก็คือมันบอกว่ารอจนกว่าใครจะชนะมานะครับ ก็คือใครได้รางวัลที่1รางวัลที่2อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปขโมย ticket มานะครับ ticket ก็คือไอ้ลอตเตอรี่มานั่นเองนะครับ ขโมย ticket ชั่วจริงๆนะครับ super bad นะครับ โอ้โห อู้ dog นะครับ หมา ฟู ยังเห่าอีกเหรอ หมา ไปเอาเนื้อก่อนนะครับ I think I will get the สบาย หวานหมู yes <laughs> yes don't know what นะครับ ต้องบายก่อนนะครับ โอเคครับ let's buy speed นะครับ and grab ability นะครับสำคัญนะครับ Let's go นะครับ next one นะครับ will be the last one นะครับ ก็คืออันสุดท้ายของวันนี้นะครับ ไปเรา มีหมาเว้ย This time I need you to steal one of my family heirloom นะครับ ก็คือคล้ายๆแบบว่าเป็นของที่heirloom เนี่ยก็คือ heirloom นะครับ ก็คือของที่แบบเป็นสิ่งสำคัญมากในตระกูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปขโมยกลับมานะครับ ไปเอาของอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไร What is this man หลบได้ หลบเพื่อ หลบเพื่ออะไร ฮึบ <laughs> Stupid dog นะครับ ยาย ยายเพิ่งนะยาย ยายเข้าห้องน้ำเหรอ เข้าใจละกุญแจคือทางออกครับ เราไปเอาของกับยายซะก่อนให้ยายเข้าไป ปึ๊บ yes ยาย ยายมาทำอะไรแถวนี้ <laughs> Yes โอ้โห <sighs> Perfect นะครับ สุดยอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะที่ชมนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะครับ กับผม Khittisun นะครับ Thank you very much everybody นะครับ for watching นะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับ in Robbery Bob ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ